这个东西怎么用？
打开这个开关，然后再选强或是弱。
看起来很容易。
对啊，你试试看。
用这个比用扫把快多了。
对，而且又干净又方便。
这个没有电线。
对，需要充电。
充一次电能用多久？
充一次电差不多能用四十分钟。
好，我知道了。
ในบทสนทนาพูดว่า看起来很容易แปลว่ามันดูง่ายมาก หากคุณเห็นบางเมนูที่ดูอร่อยมาก ในภาษาจีน คุณสามารถพูดว่า这个东西看起来很好吃หากคุณเห็นเสื้อตัวหนึ่ง แล้วคุณรู้สึกว่ามันสวยมาก ในภาษาจีน คุณสามารถพูดว่า这件衣服看起来很美คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้เมื่อคุณต้องการอธิบายถึงคน เรื่อง หรือสิ่งของที่มีเงื่อนไขหรือสถานการณ์สองแบบ ยกตัวอย่างในบทสนทนา用这个比用扫把快多了，而且又干净又方便แปลว่า ใช้สิ่งนี้เร็วกว่าใช้ไม้กวาด อีกทั้งยังสะอาดและสะดวกกว่าด้วย หากคุณรู้สึกวิงเวียนศีรษะและรู้สึกปวดท้อง ในภาษาจีนคุณสามารถพูดว่า我头晕而且肚子痛เช่นเดียวกับรูปประโยคก่อนหน้า เมื่อคุณต้องการอธิบายถึงคน เรื่อง หรือสิ่งของที่มีเงื่อนไขหรือสถานการณ์สองแบบ คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้ ยกตัวอย่างในบทสนทนา用这个又快又方便แปลว่า ใช้สิ่งนี้ทั้งเร็วทั้งสะดวก หากคุณรู้สึกว่าแตงโมทั้งหวานทั้งอร่อย ในภาษาจีน คุณสามารถพูดว่า西瓜又甜又好吃 V คือคำกริยา N U คือตัวเลข ส่วน O คือกรรม ในบทสนทนาพูดว่า充一次电能用多久แปลว่า ชาร์จแบตหนึ่งครั้งใช้ได้นานเท่าไหร่ หากเดือนนี้คุณต้องทำความสะอาดห้องรับแขกสองครั้ง ในภาษาจีน คุณสามารถพูดว่า这个月需要打扫两次客厅 V คือคำกริยา ส่วน O คือกรรม ในบทสนทนาพูดว่า 充一次电差不多能用四十分钟แปลว่า ชาร์จแบตหนึ่งครั้งใช้งานได้ประมาณ สี่สิบ นาที ถ้าหากคุณใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการทำมื้อเย็น ในภาษาจีน คุณสามารถพูดว่า我做了一个钟头晚饭หากคุณอยากพักผ่อน สามสิบ นาที ในภาษาจีน คุณสามารถพูดว่า我想休息三十分钟
เปิดปิด 开关开关 เลือก 选选 แรง 强强 หรือว่า 或是或是 อ่อน 弱弱 ไม้กวาด 扫把扫把 อีกทั้งยัง 而且而且 อีก 又又 สะอาด 干净干净 สะดวก 方便方便 สายไฟ 电线电线 ชาร์จแบต 充电充电 ครั้ง 次次 ประมาณ 差不多差不多
มันดูง่ายมาก看起来很容易看起来很容易ใช้สิ่งนี้เร็วกว่าใช้ไม้กวาด อีกทั้งยังสะอาดและสะดวกกว่าด้วย用这个比用扫把快多了，而且又干净又方便。用这个比用扫把快多了，而且又干净又方便。ใช้สิ่งนี้ทั้งเร็วทั้งสะดวก用这个又快又方便。用这个又快又方便。ชาร์จแบตหนึ่งครั้งใช้ได้นานเท่าไหร่充一次电能用多久？充一次电能用多久？
ชาร์จแบตหนึ่งครั้งใช้งานได้ประมาณ สี่สิบ นาที充一次电差不多能用四十分钟。充一次电差不多能用四十分钟。
等一下，洗的时候得把衣服分开。
怎么分呢？
有的是在外面穿的，很脏；有的是在家里穿的。
好，我知道了。
今天先洗这些。
这个要怎么设定？
你先把开关打开，再把这个转到标准。现在放洗衣粉，然后按开始。
开始洗了。
大概洗一个钟头。
好，那我一个钟头以后来晾衣服。
V เป็นคำกริยา คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้เพื่อบ่งบอกว่าการกระทำนี้มีระยะเวลาไม่นาน หรือแสดงกริยาในลักษณะที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ยกตัวอย่างในบทสนทนา เติ่งอีเซีย แปลว่า รอสักแป๊บ นอกจากนี้คุณยังสามารถพูดว่า เติ่งอีเติ่ง หากคุณต้องการพักผ่อนแค่ชั่วครู่ ในภาษาจีนคุณสามารถพูดว่า我需要休息一下หรือว่า我需要休息休息ในบทสนทนาพูดว่า洗的时候得把衣服分开แปลว่าตอนซักเสื้อผ้าต้องแยกเสื้อด้วย หากคุณอยากบอกว่าตอนพักฉันชอบฟังเพลง ในภาษาจีนพูดว่า休息的时候我喜欢听音乐หากคุณอยากบอกว่าตอนปวดหัวฉันต้องการพักผ่อน ในภาษาจีนพูดว่า头痛的时候我需要休息ในบทสนทนาพูดว่า有的是在外面穿的有的是在家里穿的แปลว่าบางตัวใส่ออกไปข้างนอก บางตัวใส่อยู่ในบ้าน หากคุณอยากบอกว่าแต่ละคนมีความชอบในรสชาติอาหารแตกต่างกันไป ตัวอย่างเช่น บางคนชอบรสอ่อน บางคนชอบรสเค็มหน่อยๆ ในภาษาจีนคุณสามารถพูดว่า有的人喜欢淡一点的，有的人喜欢咸一点的。
รูปประโยคนี้ใช้บอกลำดับเหตุการณ์ก่อนหลัง ตัวอย่างเช่น คุณอยากทานข้าวก่อน แล้วค่อยทานผลไม้ ในภาษาจีนคุณสามารถพูดว่า我想先吃饭再吃水果โดยเหตุการณ์ที่หนึ่งให้ตามหลังคำว่าเชียน ส่วนเหตุการณ์ที่สองให้ตามหลังคำว่าใจ ยกตัวอย่างในบทสนทนา你先把开关打开，再把这个转到标准แปลว่า คุณเปิดสวิตช์ก่อน แล้วค่อยปรับไปที่ค่ามาตรฐาน ประโยคนี้ใช้เพื่อระบุว่ามีการกระทำอื่นเกิดขึ้นก่อน หรือหลังการกระทำบางอย่าง หรือช่วงเวลาบางช่วง ยกตัวอย่างในบทสนทนา我一个钟头以后来晾衣服แปลว่า อีกหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ ฉันจะมาตากเสื้อผ้า คำตรงกันข้ามของอีโฮก็คืออีเฉียน หากคุณล้างมือก่อนทานข้าว ในภาษาจีนคุณสามารถพูดว่า我吃饭以前洗手หากคุณอยากพูดว่า ฉันซักเสื้อผ้าก่อนทำความสะอาด หลังจากทำความสะอาด ฉันค่อยพักผ่อน ในภาษาจีนคุณสามารถพูดว่า打扫以前我先洗衣服打扫以后我再休息
ต้อง 得得แยกจากกัน 分开分开บางอัน 有的有的สกปรก 脏脏ตั้งค่า 设定设定มาตรฐาน 标准标准ผงซักฟอก洗衣粉洗衣粉กด 按按เริ่ม 开始开始ประมาณ大概大概ตาก
晾晾ตอนซักเสื้อผ้าต้องแยกเสื้อด้วย洗的时候得把衣服分开。洗的时候得把衣服分开。
บางตัวใส่ออกไปข้างนอก บางตัวใส่อยู่ในบ้าน有的是在外面穿的，有的是在家里穿的。有的是在外面穿的，有的是在家里穿的。คุณเปิดสวิตช์ก่อน แล้วค่อยปรับไปที่ค่ามาตรฐาน你先把开关打开，再把这个转到标准。你先把开关打开，再把这个转到标准。
ฉันจะมาตากเสื้อผ้าในอีกหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้
我一个钟头以后来晾衣服。我一个钟头以后来晾衣服。